นอนเลยค่ะลูก ใจนอนเลย เราจะเช็ดตัวเราเช็ดตัวไม่สะอาดอ่ะอ่าเช็ดตัวไม่สะอาดอ่ายังไม่เต็มที่ ยังเช็ดตัวไม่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 ได้ดั่งใจ รู้สึกยังไม่สะอาดดี เป็นเด็กรักความสะอาดมาก ก็ดูตัวหน่อยสินะ ผิวขาวอมชมพู เนื้อหนูนะเป็นสีชมพูเนี่ยนะ เพราะอะไรคะ เพราะหนูกินดีอยู่ดีค่ะ แม่ให้กินนมแพะ กินน้ำอุ่นอุ่นอุ่นร้อนร้อน แล้วก็แม่ก็เช็ดตัวให้ทุกวันเลย อาหารเม็ดด้วยอาหารเปียกด้วยไข่ ไข่ด้วย หนูกินสารพัดเลยค่ะ ที่มีวิตามินค่ะ วิตามินมันเยอะพวกหนูก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ แต่เบิ่มเลยค่ะ น้องใจแม่ปวดหลังแม่ขอนอนด้วยคนนะ ไม่ต้องพักหลังกับพักล่างกันแม่ถึงจะไปทำงานได้ ไม่นอนเลยนะคะ น้องใจจะนอนตรงนี้ รู้เรื่องไหมเนี่ย ใครเป็นลูกสาวคนสวย ใครเป็นลูกสาวคนสวยแม่ น้องใจค่ะ น้องใจเป็นเด็กหน้าหมวยค่ะ อ่ะ นอนไป